สวัสดีครับ อยู่กับบีนะครับผมเจ้าของช่อง YouTube นะครับผมเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์นะครับ วันนี้นะครับ เราพูดถึงเกี่ยวกับเสียงชุดกลางนะครับผมสิบชิ้นนะครับ ในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ มีลูกค้าสอบถามมาเยอะนะครับผมวันนี้ตอบทั้งหมดก็ไม่ได้นะครับผม ก็เลยจะมาไลฟ์สดนะครับผม ตอบคำถามนะครับผม เป็นชุดเสียงกลางนะครับผมสิบชิ้นนะครับผมในราคา หนึ่งพัน ในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับผม เรามีรับติดตั้งนะครับผม ถ้าเป็นรถเก๋งนะครับผมเราติดตั้งอยู่ที่ สี่พัน กับ แปดร้อย บาทนะครับผมจบพร้อมฟังนะครับผมส่วนเป็นรถกระบะนะครับผมอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับผมเพราะว่ามันมีความยากครับ รถเก๋งกับรถกระบะมันแตกต่างกันนะครับผมหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับผม ที่มีร้านติดตั้งก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของผมได้นะครับผมเซียสเรซซิ่งเบนซินนะครับผมเป็นชุดเสียงกลางนะครับนี่นะครับผมเป็นเสียงของชุดเสียงกลางนะครับผมเราอัดสดๆเลยนะครับผม
สิบแปดปีใหญ่ปานนี้มีบ่อยไป ว่าหลายเช่นเรียบพัญญาพนะ ยี่สิบปีเป็นสาวแล้วนี่มีผัวไป
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ผมขายชุดเสียงกลางนะครับผมที่มีลูกค้าถามมาจาก TikTok เยอะมากนะครับผมในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ เราก็มีรับติดตั้งนะครับผมถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ จบที่พร้อมฟังได้เลยนะครับ อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นรถกระบะนะครับ อยู่ที่ หกพันสองร้อย นะครับผมจบพร้อมฟังนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์นะครับ วันนี้นะครับมีคอมเมนต์เยอะแล้วก็สอบถามมาเยอะมากนะครับผมตอบไม่หมดนะครับ ให้ทุกคนถ้าใครได้ดูไลฟ์นะครับผมก็เข้าใจกันนะครับผมว่าเป็นชุดเสียงกลางนะครับผมในราคาแค่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมหรือว่ามีร้านที่ติดตั้งได้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อที่ร้านผมได้นะครับ ก็โอนโอนเงินก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะส่งสินค้าให้นะครับ วันนี้มีข้อความเข้ามาเยอะมากนะครับผมไม่สามารถตอบหมดได้ทุกคนนะครับ เพราะว่าชุดเสียงกลางนะครับผมเอาไว้ฟังในรถได้นะครับแต่ว่าจะเปิดฟังข้างนอกนี่ มันอาจจะไม่เร้าใจของคนที่ราคาแพงๆนะครับผมแต่เราเป็นราคาที่เราฟังในรถได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดเสียงกลางนะครับเอาไว้ฟังในรถนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับผมที่อยู่โซนในกรุงเทพนะครับ ก็สามารถสอบถามหรือว่า ติดต่อพูดคุยหรือว่านัดเจอกันได้นะครับผมว่าอยากฟังเสียงรถนะครับว่าติดตั้งแล้วเสียงเพราะว่ารถของผมนี้ก็ติดตั้งชุดเสียงกลางนะครับผมสิบชิ้นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีเพิ่มตู้เบสนะครับดอกสิบสองนิ้วเข้าไปนะครับ ใครสนใจก็สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราขายในราคาแค่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย บาทนี้ได้อะไรบ้างนะครับผม ในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับผมก็จะมี power หนึ่งเอาไว้ขับเสียงกลางนะครับผมแล้วก็มีปีหนึ่งนะครับผมแล้วก็ดอกลำโพงเสียงกลางนะครับผม หกจุดห้า นิ้วสี่ดอกแล้วก็ดอกแหลมนะครับผมสี่ดอกครับผมในราคา สองพันสามร้อย บาทครับผม นี่ถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินขายอุปกรณ์แต่งรถยนต์นะครับผม หรือว่าอยากให้เราติดตั้งให้นะครับผมเราก็มีรับทำที่บ้านนะครับที่สระบุรีนะครับผมก็มีการนัด กันล่วงหน้าก่อนนะครับก่อนติดตั้งเตรียมงานไว้ หนึ่งอาทิตย์นะครับผมถ้าเป็นรถเก๋งนะครับผมจบพร้อมฟังนะครับผมอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับผมถ้าเป็นรถกระบะนะครับอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทครับผม ราคาติดตั้งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมแต่ไม่มีเพิ่มมากกว่านี้อาจจะมีลดราคานะครับผมอยู่ที่ช่างนะครับผมเราก็ประมาณราคาประมาณเท่านี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครสนใจนะครับก็สามารถสอบถามได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินครับ
สายไว้สายไว้ครับผมวัยรุ่นสายไว้สวย ไปไปไปต่อไปต่อ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ อยู่โซนในกรุงเทพนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ ผมวันอาทิตย์นัดเจอหรือว่าอยาก ลองฟังเสียงก่อนนะครับ ว่าเครื่องเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ถูกใจไหมค่อยสั่งซื้อได้ครับ หรือสามารถสอบถามไปที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินนะครับผม
ทีมงาน
เป็นราคาชุดเสียงกลางนะครับ ผมในราคาถูกแต่ว่าใช้งานได้จริงนะครับ ผม อยู่ที่ราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ โอนเงินแล้วก็เราก็จัดส่งให้ครับ ถ้าใครมีร้านติดตั้งเองก็สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ผมหรือใต้คอมเมนต์คลิปวิดีโอนะครับ ผมหรือว่าเขาไปสั่งซื้อได้ที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินครับผม หรือว่าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ไม่สั่งซื้อไม่เป็นไรครับสามารถสอบถามหรือคอมเมนต์กันได้ครับพูดพูดคุยกันได้ครับเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ได้นะครับ ผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเน้นในราคาประหยัดนะครับ บางทีลูกค้าอาจจะไปหาร้านติดตั้งราคาแพงๆเครื่องเสียงกับของเรามันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคาแพงมันก็ย่อมดีกว่านะครับ แต่ว่าใครสนใจที่ว่าราคาถูกเน้นฟังในรถ แล้วก็ไม่ได้เน้นอย่างอื่นมากมาย พอฟังก็ผมว่า ราคา สองพันสามร้อย บาทนี้ก็ก็ฟังได้นะครับ เพราะว่าผมก็ยังใช้อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับผมแลกเปลี่ยนความคิดได้ครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็ยุคโควิดนะครับ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ผมก็เน้นเน้นอยากให้ลูกค้าได้ใช้ของเหมือนกัน เพราะว่ารถผมก็ใช้นะครับ ในราคา สองพันสามร้อย บาท ก็ช่างส่วนใหญ่นะครับ ผมถ้าเราไปร้าน ติดเครื่องเสียงที่ไม่ใช่ร้านของเรานะครับ เขาก็จะบอกว่าสินค้าที่เราเอาไปมันอาจจะไม่ดีนะครับ แล้วก็เขาจะคิดค่าติดตั้งนี้เป็นจุดนะครับ บางทีเจอราคาติดตั้งแพงๆเข้าไปนี้จุกเลยนะครับ เขาก็ต้องบอกว่าเครื่องเสียงเขาที่ร้านเขาดีอยู่แล้วกว่าของเราอยู่แล้วนะครับ แต่ของเราเน้นราคาประหยัดครับ จัดไปเลยครับวันนี้ครับ ชุดเสียงกลางสิบชิ้นนะครับ ผมในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ ผมโอนเงินเราก็จัดส่งฟรีหรือว่าอยากให้เราติดตั้งให้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าเข้าไปสอบถามไปที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินได้ครับผม
อันนี้ก็ซอย เฮ้ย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  สลับสับเปลี่ยนกันไปก็แล้วกันนะฮะ สำหรับผลงานเพลงนี้ขอมารอดจากข้าวเด้อเดี๋ยวจะให้แน่นอนนะครับ
นี่นะครับผมเป็นเสียงรถนะครับ ผมเปิดให้ฟังเลยครับ ในรถที่ผมติดตั้งมาก็ของผมก็มีเพิ่มชุดเสียงกลางสิบชิ้นนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็เราก็มีเพิ่มตู้เบสนะครับ ดอก สิบสอง นิ้ววางไว้ท้ายเก๋งนะครับ ผมในราคา สองพันสามร้อย บาทนะครับ เราก็สามารถ เพิ่มเข้าไปต่อได้ที่ปี เราก็จะมีเสียงเบสนุ่มๆฟังในรถได้เลยครับ เหมือนตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม
เฮ้เฮ้
สำหรับลูกค้านะครับผมที่สนใจผ่านหน้าไลฟ์นะครับผม ก็สามารถเข้าไปสอบถามหรือพูดคุยกับผมได้ที่เพจนะครับผม เซียสเรซซิ่งเบนซินนะครับผมเดี๋ยวผมสอบถามตอบรายละเอียดให้ครับว่าลูกค้าจะเอาไปติดรถอะไรนะครับเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรครับผมสามารถพูดคุยกันได้ครับ เพราะว่าเราเน้นใช้งานจริงครับไม่ได้เน้นหลอกลวงหรือหลอกลูกค้านะครับผมเพราะวันนี้ผมก็จัดส่งให้ลูกค้าไปประมาณ สี่คนนะครับผมทั้งชุดเสียงกลางแล้วก็ตู้เบสนะครับออเดอร์เยอะมากครับ กำลังมาเรื่อยๆครับผมตอนนี้นะครับ เริ่มทยอยเข้ามาครับเพราะว่าเริ่มมีคนสนใจตักติ๊กจาก TikTok นะครับเยอะขึ้นมากเลยครับวันนี้ครับ สำหรับลูกค้านะครับผม ครับผมสวัสดีคุณฟุกด้วยนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาใน ไลฟ์สดของผมนะครับผมถ้าสนใจชุดเครื่องเสียงนะครับผมสามารถสอบถามผมที่ได้เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรครับสอบถามได้ครับเพราะว่าผมเน้นราคาถูกนะครับผมใช้งานเองนะครับผม เพราะว่าถ้าลูกค้าเอาชุดของผมไปติดตั้งที่ร้านบางร้านเขาอาจจะคิดเป็นจุดนะครับจุดละห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน นะครับบางคนเจอมานะครับผมค่าติดตั้งอยู่ที่ หกเจ็ดพัน นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องเสียงร้านเขานะครับเขาก็จะบอกเราว่ามันไม่ดีนะครับแต่ผมบอกว่าแล้วว่าการใช้เครื่องเสียงนะครับขึ้นอยู่กับ งบของเรานะครับผมไม่จำเป็นต้องตีตู้เต็มรถหรือว่ามีแสงไฟนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจของเรานะครับว่าเราจะฟังเพลงแนวไหนเราชอบสไตล์ไหนเราก็เอาราคาที่ถูกก็พอครับผม ครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจชุดเสียงกลางนะครับผม สิบชิ้นนะครับผมมี power หนึ่งมีปีหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีดอกลำโพง เสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วสี่แล้วก็แหลมสี่นะครับผมสนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามที่เพจเซียสเรซซิ่งเบนซินนะครับผม อ่านะครับผมเราก็ ตอบคำถามให้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับผม กับเครื่องเสียงเรานะ เน้นราคาถูกแล้วก็ประหยัดครับผม ขอบคุณมากนะครับผมทุกคนที่เข้ามาติดตามไลฟ์สดในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ